สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ของวันที่ 17 นะครับ 27 ธันวาคม 2566 นะครับสำหรับฮานอย vip นี้ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมชมทุกวันทุกวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับสีแดงสีแดงสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฮานอยก็คือเวียดนามนะเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ นี่อาจารย์จะไปหาซื้อหมวกแบบนี้แหละ แบบที่ คนนี้ใส่อยู่อะ งอบเหรอเขาเรียกงอบ หมวก มันเก๋ดีเดี๋ยวจะมาใส่ พูดในคลิปว่างั้นเถอะนะเอามาใส่พูดในคลิปมาประมาณนี้นะครับ แต่หาซื้อยังไม่เจอเลยไม่รู้ไม่มีใครขายแถวบ้าน ต้องไปเวียดนาม ประมาณนี้ ไปซื้อหมวกอย่างเดียวนะแล้วก็กลับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลยให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ้าวแล้วก็มาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะครับ เด่นนะครับเด่นนะ เด่นตัวเล็กพอไหมใหญ่พอไหม เด่นนะครับ ฮานอยฮานอยความพร้อมความพร้อมแป๊บหนึ่งนะครับ ฮานอย VIP วันนี้456นะครับ456นะ ขอเน้นที่4กับ5นะครับ6นะครับ4 5 6คู่กับ0 1 2 3นะครับ ขออภัย ถ้าเสียงดังเลย เพราะไมค์มันอยู่ใกล้ปาก ครับ4 5 6นะคู่ของเขาก็มีตามนี้นะครับ4กับ5กับ6ครับ ครับตามนี้เลยเอาตัวเลขลงมาอีกหน่อย4อะไรคะนี้4004 5005นะครับ4114 5115นะครับ4224 5225 4334 5335วิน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 นะครับวินนะ 1 2 3 4 5 7นะครับ ชุดของเขานะวินนะตามนี้นะครับ เราก็มาวิเคราะห์กันเลยนะครับ4 5 6ชอบตัวไหน4 5 6นะครับตามนี้นะครับ6ตัวรองนะ4 5 6คู่กับ0 1 2 3นะครับ ตามนี้นะครับ4 5 6นะครับเน้นที่ ความจริงเน้นที่5นะความจริงเน้นที่5นะใครชอบ5ก็จัดไป4คือตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาดูตัวที่ว่า สายรูดสายวิ่งเน้นนะ คนที่4นะครับกับ5นะครับ ลอง6นะใครชอบ6ก็จัดไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ4 5 6นะครับตามนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนตัวชอบที่5นะ ใครชอบที่ไหนก็จัดไปคราวนี้เรามาดูตัวเน้นที่คราวนี้4 5 6 7เน้นที่2กับ3นะ เน้นที่2กับ3นะนี่นะ4 2 5 2 4 3 5 3นะครับประมาณนี้นะครับ ครับเน้นที่ลูดกับวิ่งนะครับลูดกับวิ่งนะครับ เป็นหลักนะ ตามนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ จึ๊ก จึ๊กเน้นที่5นะครับ ตามนี้เลยนะครับจดเอาขานี้เรียบร้อยหมดแล้ว ถ่ายภาพหน้าจอก็ถ่ายไปนะครับแก๊กหนึ่งนะครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่าลืมกดติดตาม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  อย่าลืมกดติดตามนะครับใครกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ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  ใครกดทั้งติดตามทั้งติดใจถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดสติ๊กเกอร์ส่งไปให้อาจารย์นะครับอย่าลืมกดสติ๊กเกอร์ส่งไปให้อาจารย์นะครับอย่าลืมกดสติ๊กเกอร์ส่งไปให้อาจารย์นะครับอย่าลืมส่งสติ๊กเกอร์ส่งให้อาจารย์นะครับอย่าลืมกดสติ๊กเกอร์ส่งให้อาจารย์นะครับอย่าลืมกดสติ๊กเกอร์ส่งให้อาจารย์นะครับทุกๆคนเลยนะครับทุกๆคนเลยนะ ใครกดครบทุกอย่างนี่ก็ขอให้ดวงดีๆเฮงๆเฮงๆนะครับร่ำๆรวยๆนะครับ จับตัวไหนก็มานะครับขอให้ดวงดีโชคดีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ แนวทางวันนี้ก็มี เท่านี้นะครับมีเท่านี้ครับ สวัสดีครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เฮงๆนะครับ พบกันใหม่นะครับ ฮานอย VIP นี้จะออกเวลา 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับมาครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ